เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า วิธีการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่เป็นยังไง เราไปดูกันเลย
วิธีการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ ทำไมบางคนเรียนไม่กี่นาที แต่รู้เรื่องกว่าที่เราอ่านทั้งวัน เพราะโลกยุคใหม่มีวิธีการเรียนรู้ที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ เช่น การใช้เทคโนโลยีและ AI รวมถึงการเรียนรู้แบบ Personalized ที่ปรับให้ตรงกับสไตล์แต่ละคน ทำให้เข้าใจเร็วและจำได้ดีกว่าการอ่านอย่างเดียวทั้งวัน การเรียนรู้แบบอ่านหนังสือเล่มมีลักษณะของการใช้สิ่งพิมพ์เป็นสื่อกลาง ซึ่งเอื้อต่อการสร้างสมาธิ ความสงบ และบรรยากาศที่ปราศจากสิ่งรบกวนจากเทคโนโลยี อีกทั้งยังช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพสายตาและการพักผ่อน การเรียนรู้ในลักษณะนี้จึงมักส่งเสริมความจดจ่อและการจดจำได้อย่างต่อเนื่อง แต่ข้อจำกัดสำคัญคือความไม่สะดวกในการพกพาหนังสือจำนวนมากและความยืดหยุ่นในการเข้าถึงข้อมูล ในทางตรงกันข้าม การเรียนรู้แบบใหม่ผ่านสื่อดิจิทัล เช่น iPad มีข้อได้เปรียบด้านความสะดวก รวดเร็ว และการเข้าถึงข้อมูลหลากหลายภายในอุปกรณ์เดียว ผู้เรียนสามารถปรับรูปแบบการอ่านให้เหมาะสมกับตนเอง รวมถึงใช้เครื่องมือดิจิทัลเสริมการเรียนรู้ เช่น การค้นหาคำศัพท์ การจดบันทึกแบบดิจิทัล และการเชื่อมโยงกับสื่อมัลติมีเดีย อย่างไรก็ตาม การใช้งานผ่านหน้าจอมีข้อจำกัดในด้านสุขภาพตา ความเมื่อยล้าทางร่างกาย และความเสี่ยงต่อการถูกรบกวนจากสิ่งแวดล้อมออนไลน์ ในโลกปัจจุบัน วิธีการเรียนรู้เปลี่ยนไปมากจากเดิม เพราะเทคโนโลยีและสังคมพัฒนาเร็วมากกว่า 1. Lifelong learning เรียนรู้ตลอดชีวิต ความหมาย มองการเรียนเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ไม่จบแค่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย แต่เป็นนิสัยที่ทำไปตลอดชีวิต ทำไมสำคัญ โลกเปลี่ยนเร็ว ทักษะใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่เรียนรู้ต่อจะตามไม่ทัน วิธีปฏิบัติ กำหนดเวลาเรียนสั้นๆ ทุกวัน 15-30 นาที ให้เป็นนิสัย ใช้ micro learning วิดีโอสั้น บทความสั้น พอดแคสต์ตอนเดินทาง ตั้งเป้ารายปีต่อรายไตรมาส เช่น เรียนภาษาพื้นฐานระดับป.2 หรือทำโปรเจกต์เล็กๆ 2 โปรเจกต์ ทบทวนผลความรู้เป็นระยะ เดือนละครั้ง เพื่อปรับเป้าหมาย ข้อควรระวัง อย่าเรียนหลายอย่างพร้อมกันจนกระจัดกระจาย
โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยี ความรู้ และวิธีคิดของผู้คน ทำให้การเรียนรู้แบบเดิมอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป เราทุกคนจึงจำเป็นต้องเปิดใจและปรับตัวให้ทันยุค ด้วยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียน แต่เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้ความรู้เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นทักษะที่ใช้ได้ในชีวิตจริงนั่นเองค่ะ
อย่าลืมว่าการเรียนรู้ไม่ได้เกิดขึ้นคนเดียวเสมอไป การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น การร่วมมือกันก็เป็นอีกพลังสำคัญที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น และเมื่อเราใช้เทคโนโลยีเป็นผู้ช่วย มันจะเปิดประตูสู่โลกแห่งความรู้ที่กว้างไกลกว่าที่เคยเป็น ท้ายที่สุด การเรียนรู้ในโลกยุคใหม่นี้ ไม่ใช่แค่การจำเนื้อหา แต่คือการพัฒนาตัวเองให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงค่ะ